สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่อง Orisa Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคลิป One Day in Lamphun นะครับ เพราะตอนนี้ผมก็เพิ่งมาถึงลำพูนเมื่อคืนเองนะครับ ก็เพิ่งตื่น โอ้ ตกใจ ก็เพิ่งตื่นมา แม่ให้มาทำความสะอาดบ้านก่อนนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดบ้านก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ก็รกจริงครับ ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไป ฮะ แป๊บนึง เดี๋ยวไปอีกที่นึงนะครับ อะหยัง เดี๋ยวก่อน หาสายยางก่อนทุกคน อ๋อ สายยางอยู่นู่น เดี๋ยวต่อไปเราจะขัดโต๊ะกันนะครับ ต้องเดินระวังด้วยตรงนี้ เดี๋ยวเหยียบระเบิด จนสุดแล้วนะเนี่ย นี่เปิดน้ำจนสุดแล้วนะเนี่ย ไหลใจจะขาด เนี่ยทุกคน ตอนนี้ผมกำลังขัดโต๊ะตัวแรกอยู่นะครับ รถมา ครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังขัดโต๊ะตัวแรกอยู่นะครับ มันมีสามโต๊ะ เหลืออีกสองโต๊ะที่ต้องขัดนะครับ แต่อันนี้ยังไม่เสร็จเลย พ่อผมอาบน้ำอยู่นะครับ มันก็น้ำมันก็จะไหลช้าหน่อย และสายยางมันมาไม่ถึงด้วยนะครับ มันได้แค่นี้ รอแป๊บนึงนะทุกคน ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดอะไรพวกนี้กันเสร็จหมดแล้วนะครับ ผมนี่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวผมจะอาบน้ำก่อนนะครับ อันนี้ของผมเนี่ยเสร็จแล้วผมขัดโต๊ะทำอะไรพวกนี้ไปเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว ขัดโต๊ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขัดโต๊ะดิอาบน้ำก่อนนะครับ อ่ะ แล้วโอ้เดี๋ยวแบตกล้องจะหมดด้วย โอเค เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับไปครับตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอาไปซื้อน้ำแข็งกันเพราะเดี๋ยวจะมากินข้าวเช้ากันนะครับ ไป ไปกันเลย ตอนนี้ อีก3 นาทีก็บ่ายโมงแล้วนะครับ ไม่รู้จะกินอะไรเลย มานั่งนี่กันแป๊บนึง อะไรวะ เห็นว่าวันนี้เวลาทุ่ม 1 ทุ่ม ที่สนามเนี่ยแม่กวงสเตเดียมเนี่ยหรือว่าสนามกีฬากลางจังหวัดลำพูนเนี่ย มีบอล ลำพูนกับอะไรวะ อยุธยายูไนเต็ดนะครับเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมให้ดู เอา นี่ ลำพูนกับอยุธยาแข่ง1 ทุ่ม อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า ผมจะไปหรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เชียร์ไอ้ ลำพูนทั้งสองทีมอย่างนี้ไอ้นี่อยู่แล้ว แต่ตอนเนี้ย ลำพูนมีอยู่62แต้มไง แล้วโขทัยอยู่ที่1ลำพูนอยู่ที่2โขทัยมี64แต่ถ้าลำพูนชนะนั้นเนี้ย โขทัยก็จะล่วงมาที่2ลำพูนก็จะขึ้นไปที่1นะครับ เพราะว่าแต้ม ถ้าลำพูนชนะนัดนี้ก็บวกไปอีก3นะครับ ก็เป็น65แล้วสุโขทัยมี64แต้มน้อยกว่าก็ต้องลงมาที่2แล้ววันนี้แพร่ยูไนเต็ดนะครับ อันดับ7เนี่ย จะเจอกับตราดอันดับ3นะครับ ในช่วงนี้ฟอร์มของตราด ก็ แบบช็อตๆไปหน่อยนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับตราด แต่ก็ดีแล้วนะครับ วันคู่นี้ผมอยากไปดูมากเลยในแพร่ยูไนเต็ดกับตราดเนี่ย แข่งเวลา6 โมงนะครับ แข่งที่สนามห้วยม้าสเตเดียมของแพร่ยูไนเต็ด แต่โอ้โหตอนนี้ผมอยู่ลำพูนไง ผมก็ไปดูไม่ได้ เดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ลำพูนผมไปดูบอลในที่แพร่ไม่ได้ มันก็ไกลอยู่ เดี๋ยวกันนะ ลำพูนนะครับ วันนี้ แข่งเวลา1 ทุ่มใช่ไหม แล้วตอนนี้ลำพูนอยู่ที่2จะเจอกับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ อันดับที่12นะครับ ก็ น่าจะยากอยู่แหละ น่าจะ งานยากสำหรับอยุธยายูไนเต็ดนะครับ แต่ลำพูนเนี่ยอาจจะสบาย ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่พูดกันวันนี้ลำพูนมีแข่งกับ อยุธยาไม่รู้จะไปดูหรือเปล่านะครับ เพราะผมก็ ไม่ค่อย ไม่ได้เชียร์2ทีมนี้ไง ก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนเย็นเลยนะครับ เนี่ยตอนเมื่อกี้ผมก็ นอนนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในบ้านนะครับ แล้วมันมีของมาส่งครับ นี่ เนี่ยทุกคนอยากรู้ไหมครับ อันนี้คืออะไร แต่เดี๋ยว คลิปเนี้ย เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะถ่ายแยกให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับไอเนี้ย เดี๋ยวผมจะถ่ายแยกเดี๋ยวให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ เดี๋ยวถ้าคลิป นี้เนี่ยถ้าคลิปของกล่องเนี้ยลงเนี่ยอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ งั้น เดี๋ยวผมขอไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ไป ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปบิ๊กซีกันนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงตามไปดูเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในบิ๊กซีนะครับ ตอนนี้ แม่ผมกำลังดูโทรศัพท์แบบนี้อยู่นะครับ กี่โมงแล้วไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาหาอะไรกินที่นี่แหละ โอเค เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนนะครับ เนี่ยผมอยากกิน KFC เดี๋ยวเรามากินไก่กันนะครับ เดี๋ยวสั่งของก่อน โอเค
เป็นไฟ โอ้เซ็ตในเหมือนน้องบอก
เป็นไง ใช่ก็เขาเพิ่งทำอ่ะ
ทอดน่ะ เป็นยังไงบ้างล่ะ
แล้วเขาไม่ได้ให้ทิชชู่มาเลย ใช่ บ่ได้หื้อมา ครับ กิน KFC เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปกินแดรี่ควีนกันต่อนะครับ ต้องเวลา เป็นร้านไอติมที่ผมชอบมากเลย คือแดรี่ควีน กินประจำ เดี๋ยวไปขอตัวไปซื้อมาก่อนนะครับ นี่ครับ ได้มาแล้วนะครับ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้ ได้มาแล้ว เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวเนี่ยผมต้องออกมากินข้างนอก เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องเปิดแมสอะไรตรงนี้ด้วย ออกมากินข้างนอกก่อน งั้นขอตัวกินก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงบ้านแล้วนะครับ แม่ผมเปลี่ยนโทรศัพท์อะไรพวกนี้ นานนะครับ อะไรวะเนี่ย อ๋อ ผมก็เนี่ยกำลังจะ แล้ววันนี้เราจะไปดูบอลลำพูนวอริเออร์กับอยุธยากันนะครับ ตอนนี้ระหว่างดูบอลของลำพูนผมก็จะเปิดบอลแพร่ไปด้วยนะครับ ตอนนี้แพร่ยูไนเต็ดนำตราดอยู่ 1 ประตูต่อ 0 นะครับ ถ้าชนะนัดนี้ถือว่าโอเค ผมขอนี่ทำนายผลของลำพูนวอริเออร์นะครับ ว่าจะเสมอกับอยุธยา 1-1 แต่ดูจากสถิติมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> ที่จะเสมอกับอยุธยา แต่ขอทำนายว่าเสมอ 1-1 โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอที่สนามเลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามแม่กวงสเตเดียมแล้วนะครับ ยังดีที่สนามมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมนะครับ เอ้ย บ้านยายดิ แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่าบัตรจะหมดหรือยัง เพราะตอนนี้ก็ แป๊บนึง โอ้ อีก 5 นาทีบอลก็แข่งแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวไปลองไปหาซื้อตั๋วอะไรพวกนี้ก่อน ตอนนี้ก็มาดูเล่นๆนะครับ ไม่ได้ แต่ถ้ามาดูเล่นๆ มันก็ต้องดูลีกอื่นผมว่า เพราะว่าถ้าดูบอลลีกเดียวกับแพร่ยูไนเต็ดเนี่ย มันก็เครียด มันดูแล้วเครียดเพราะว่าแต้มในนี่ โอเค เดี๋ยวไม่รู้ได้ตั๋วเปล่า เดี๋ยวตัดไปตอนอยู่บนสนามเลยก็ได้ ครับ ตอนนี้บอลลำพูนก็กับอยุธยาก็จบครึ่งแรกไปแล้วนะครับ ลำพูนวอริเออร์นำอยู่ 1 ประตูต่อ 0 นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มครึ่งหลัง เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ลิขสิทธิ์ครับ ลิขสิทธิ์ นี่ครับ อันนี้ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนบอลจบผมลืมถ่าย เอ้ย ผมไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่ามันแบตกล้องมันหมดนะครับ ผมก็เลยต้องกลับบ้านมาก่อน จบเกมไปเป็นอยุธยา เอ้ย ไม่ใช่ดิ Lamphun วอริเออร์นะครับ เปิดบ้านเอาชนะอยุธยายูไนเต็ดไปได้ 2 ประตูต่อ 1 นะครับ ผมเกือบทายถูกแหละ ผมเกือบทายถูก ผมทำนายว่า Lamphun จะเสมอกับอยุธยา 1-1 นะครับ แต่ดันมายิงได้ในช่วงครึ่งหลังนะครับ โอเค งั้นถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ